ค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอรีวิว เขียนคิ้ว สำหรับคนที่สักคิ้วถาวร มาโดยเฉพาะคนที่สักมากับน้องอ้อเนี่ยนะคะ ของเขาสักมาดูเป็นสีน้ำตาลดูเป็นธรรมชาติมากก็ ดูได้นี่คือเขียนคิ้วแล้วนิดนึงนะคะ เขียนที่หัวนิดเดียวแล้วก็เขียนที่หางนิดเดียวเอง นะคะ ทีนี้ว่า เดี๋ยวจะลบออกให้ดูว่าจริงๆแล้วคิ้วจริงนี่คือเป็นไง นี่คือที่สักมาก็ มีแค่นี้เลย นี่แค่นี้หาง แล้วก็เป็นสีน้ำตาลดูเป็นธรรมชาติด้วย แค่นี้ แล้วที่เราเติมไปก็คือหัวนิดเดียว นะคะ เดี๋ยวเราเติมหัวให้ดู เวลาเติมก็ นิดนึง นิดเดียว ง่ายมาก นี่ได้รูปละ เพราะคิ้วเขาสั่งมาเป็นคิ้วที่ได้รูปอยู่แล้ว เราก่อนสักเนี่ยเขาจะเขียนให้เราดูก่อน ว่าเราชอบไหม เขียนแล้วเขาก็ค่อยสัก ก็จะได้คิ้วที่เราชอบ แบบนี้ตลอดเลย เสร็จแล้ว ง่ายมาก สำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการแต่งหน้า หรือคนที่คิ้วหนาโลก เขาจัดทำเองไม่เป็น เขียนคิ้วไม่เป็น ไม่รู้จะวาดไงกันไงดี ก็คือเขาก็จะทำให้ได้รูปแบบนี้มาอยู่แล้ว โอเคนะคะ